ขอกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายอีสานสายจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ อย่าลืมครับฝากขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน หากชื่นชอบหรือถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพระที่เครื่องที่เห็นในรูปนะครับก็คือพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาโสกัสสโป วัดป่าคำแคนเหนือตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ พระเครื่องชุดนี้ครับสร้างก็จำนวนไม่มากครับแต่ว่าก็ยังมีแค่พอพบเห็นครับไม่ได้ถือว่าเห็นได้บ่อยๆครับผมก็ถือว่าเห็นได้น้อยมากครับผมก็ถึงพระจำนวนจะหลักพันแต่ว่าก็พบเจอได้น้อยนะครับผมพระสมเด็จรุ่นนี้จัดเป็นพระสมเด็จรุ่นที่สิบของพระตระกูลพระเนื้อผงของหลวงปู่พระมหาโสกัสสโปนะครับเรียกว่าสมเด็จผงเก้าอังคารนะครับผมจัดสร้างถวายโดยคุณรุ่งเกียรติคำสิริตระกูลนะครับผมสร้างถวายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมจำนวนจัดสร้างทั้งหมดก็ ห้าพันเก้าสิบ องค์นะครับผมทั้งหมด ห้าพันเก้าสิบ องค์นะครับผมเป็นพระเครื่องรุ่นที่สิบของหลวงปู่พระมหาโสกัสสโปในตระกูลพระเนื้อผงนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นสมเด็จผงเก้าอังคารนะครับผมรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อมวลสารนะครับผมก็จะพยายามหาข้อมูลข้อมูลให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านต่อไปแต่ว่าวันนี้เราก็ลองมาดูชมเนื้อหาคร่าวๆก่อนนะครับผมส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับลึกๆเรื่องผงเก้าอังคารคืออะไรยังไงใส่อะไรบ้างนะครับผมมันก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับผมแต่วันนี้เรามาชมกันดูก่อนว่าเนื้อหาของพระผงนั้นมีอะไรไงบ้างครับผมพระผงจะเป็นลักษณะพระผงเนื้อผงพุทธคุณนะครับผมแล้วก็มีมวลสารมากมายนะครับผมแล้วก็มีครับนี่เกศาเกศาของหลวงปู่ผงคำหมากแล้วก็มวลสารรายละเอียดต่างๆนะครับผมเป็นลักษณะของพระ สมเด็จ พระพิมพ์สมเด็จสามชั้นนะครับผมฐานสามชั้นหนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็องค์พระนะครับแล้วก็มีซุ้มเรือนแก้ว นะครับ ขนาดพระหนาประมาณ หกถึงเจ็ด มิลนะครับผมโดยรอบ หกถึงเจ็ด มิล เนื้อผงนี่ เนื้อจัดมากครับมีทั้งมวลสารที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณมวลสารอื่นๆนะครับผมมากมาย นะครับแล้วก็เกศาเห็นไหมครับ มีเกศาด้วยที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของพระสมเด็จหรือว่าชิ้นส่วนของอังคารธาตุนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนของอัฐิ ผงอัฐิผงอังคารนะครับผมอันนี้ด้านหลัง ด้านหลังของสมเด็จเก้าอังคารก็เขียนว่าด้านบนก็พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วก็กัสสโป นะครับผม แล้วก็บางองค์ก็จะมีเป็นชิ้นส่วนของพระธาตุหรือว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมอย่างนี้ก็มีชิ้นส่วนของแร่ หรือว่าปฐวีธาตุหรือว่าพระธาตุนะครับผมอย่างนี้ก็มีสองชิ้น นะครับผม นะครับ พระถูกเคลือบไว้ด้วยผิวชแลกนะครับผมทำให้รักษาสภาพเนื้อพระ จากพวกมลงแมลงจากพวก แมลงกัดแทะต่างๆนะครับ นะครับ ด้านหน้าพระก็เหมือนจะมี ชิ้นส่วนของ พระธาตุหรือว่าแร่ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมแล้วก็ เนื้อโดยรอบเนื้อโดยรวมนะครับผมก็ มีความสวยงามละเอียดนุ่มนวลนะครับผมแล้วก็ มวลสารนี้จัดมากนะครับผม นะครับ ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ มวลสารเยอะอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับผม นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งก็ ตรงนี้มองดูเหมือนคล้ายๆข้าวสารหิน นะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจ นะครับน่าจะเป็นมวลสารคล้ายๆมวลสารข้าวสารหิน นะครับ ชิ้นส่วนที่เป็นขาวๆนี่เป็นพวกเกี่ยวกับ ผงอังคารธาตุหรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับชิ้นส่วนของสมเด็จผงแตกหักนะครับผมผงตุ้งผงทู่ผง ปัตผงอิทิเจนะครับผมที่ว่า ไม่ละเอียดเท่าไหร่ นะครับผม เรามาลองดู คร่าวๆกันลึกๆนะครับ เนื้อมวลสาร สวยมากนะครับ ด้านหลังตรงกี้ที่ผมว่า ลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆข้าวสารหินหรือว่าเป็นแร่นะครับผม นะครับ เนื้อมวลสารนี่ หนึบนุ่มสวยงามครับผม นะครับ ด้านบนก็ เขียนว่าพุทโธ นะครับผมแล้วก็บรรทัดที่สองก็ธัมโม บรรทัดที่สามก็สังโฆบรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่สี่ก็กัสสโป นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อมวลสาร นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ นี้ ครับ ฐานท่าน นะครับ เนื้อหนุบนุ่มสวยมากนะครับผมเป็นพระสมเด็จที่ เนื้อ ผงพุทธคุณดูสวยงามครับผมอันนี้คล้ายๆเป็น พระธาตุนะครับผม ชิ้นส่วนนี้คล้ายๆเป็นพระธาตุอีกองค์หนึ่ง อันนี้เหลืองๆนี่เป็นคราบของชแลกแลกเกอร์นะครับผมที่เคลือบอยู่เป็นชแลก นะครับเนี่ยเหลืองๆให้เป็นชแลก นี่ก็เป็นชิ้นส่วนคล้ายๆชิ้นส่วนของ พระธาตุ นะครับ ด้านหน้า นี้ เกศา นะครับ เกศาให้เห็นอยู่เส้นหนึ่ง อันนี้เกศาเส้น ใสๆอีกเส้นหนึ่ง เป็นพระพิมพ์สมเด็จที่สวยงามอีกองค์หนึ่งของอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ พระมหาโสกัสสโป นะครับผมจัดสร้างก็จำนวน ห้าพันเก้าสิบ องค์นะครับผมก็ถือว่าไม่มากครับผมเปรียบเทียบกับ จำนวนของประชาชนสาธุชนที่ต้องการนะครับผม สุดท้ายนี้ ผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมนะครับรุ่นนี้เรียกว่าผ้าผงสมเด็จ รุ่นที่ สิบนะครับผมของสมเด็จของหลวงปู่พระมหาโสกัสสโปแล้วก็สมเด็จ ผงเก้าอังคารธาตุนะครับผมจัดสร้างโดยคุณลุงเกียรติคำสิริตระกูลสร้างถวายปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจำนวนจัดสร้าง ห้าพันเก้าสิบ องค์นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel หวังว่าครับ จะเป็นที่ชื่นชอบถูกใจกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ